ครับกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์นะครับ ต้องเรียนว่าเราเป็นหน่วยงานภาครัฐนะครับที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจอย่างโดยตรงนะครับตั้งแต่การเริ่มต้นธุรกิจก็คือการให้บริการจดทะเบียนนิติบุคคลนะครับ และเมื่อให้บริการจดทะเบียนนิติบุคคลแล้วนะครับภารกิจหลักสำคัญด้านหนึ่งก็คือเราให้การส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจให้สามารถแข่งขันได้นะครับมีขีดความสามารถในการแข่งขันนะครับและธุรกิจหนึ่งที่กรมให้การส่งเสริมโดยตรงก็คือธุรกิจแฟรนไชส์ซึ่งกรมให้การส่งเสริมและพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับภายใต้กลยุทธ์บันไดสามขั้นนะครับขั้นที่หนึ่งก็คือเราพยายามสร้างธุรกิจแฟรนไชส์รายใหม่นะครับให้เข้าสู่ระบบมากขึ้นโดยที่เราจะเรียกว่าเป็นหลักสูตรแฟรนไชส์ บี ทู บี นะครับเป็นหลักสูตรระยะยาวนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบหกชั่วโมงตั้งแต่การ ความรู้ทฤษฎีหลักการและแฟรนไชส์นะครับจนถึงการทำกลยุทธ์แฟรนไชส์นะครับการทำคู่มือการทำแผนธุรกิจนะครับจนถึงการคัดเลือกแฟรนไชส์ซีอย่างไรให้ประสบความสำเร็จนะครับ อันส่วนขั้นที่สองสำหรับผู้ที่เป็นธุรกิจแฟรนไชส์อยู่แล้วนะครับเราก็มีโครงการที่จะประเมินศักยภาพนะครับและก็ยกระดับให้แฟรนไชส์ ให้มีมาตรฐานเทียบเคียงสากลนะครับโดยเฉพาะมาตรฐานในการบริหารจัดการธุรกิจแฟรนไชส์ จนถึงขั้นสุดท้ายเราก็พยายามที่จะนำธุรกิจแฟรนไชส์นะครับไปขยายธุรกิจ ทั้งในและต่างประเทศนะครับ ซึ่งวันนี้เองเนี่ยทางกรมเนี่ยได้นำธุรกิจแฟรนไชส์ที่ผ่านการส่งเสริมและพัฒนาจากกรมนะครับ รวมทั้งสิ้นเนี่ยเจ็ดสิบสี่แบรนด์นะครับมาร่วมงาน TFBO เหตุผลที่เรานำธุรกิจแฟรนไชส์นะครับมาร่วมงาน TFBO ในวันนี้ก็ต้องเรียนว่าการเข้างานแสดงธุรกิจทางกรมก็เลือกนะครับว่างานธุรกิจ งานแสดงธุรกิจนะครับที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจแฟรนไชส์โดยตรงซึ่งงาน TFBO ก็เป็นงาน แสดงธุรกิจแฟรนไชส์หนึ่งนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นงานแสดงธุรกิจ อินเตอร์นะครับเป็นธุรกิจนานาชาติมีทั้งผู้ลงทุนชาวไทยนะครับและก็นักลงทุนชาวต่างชาติที่มาเดินในงานนี้ซึ่งคิดว่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะครับสำหรับธุรกิจแฟรนไชส์ที่กรมส่งเสริมนะครับที่ได้มาแสดงธุรกิจในวันนี้นะครับแล้วก็อยากจะเรียนเชิญนะครับ ผู้ที่สนใจที่จะลงทุนในธุรกิจแฟรนไชส์นะครับน่าจะเป็นโอกาสดีนะครับที่ท่านจะมาเดินเลือกดูนะครับให้ความสนใจ ธุรกิจที่ท่านคิดว่าน่าจะสามารถ ต้องบอกว่าทำกำไรให้ท่านได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ลดความเสี่ยง ในกรณีที่ลงทุนในธุรกิจแฟรนไชส์นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็แฟรนไชส์ซอร์นะครับ ก็ควรจะลองพิจารณานะครับว่าการมาเข้าร่วมงานของ แสดงธุรกิจของ TFBO นะครับ ก็น่าจะเป็นโอกาสดีเหมือนกัน อย่างที่เรียนว่ามีนักลงทุนนะครับ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้ความสนใจที่จะมาเดินงานนี้ค่อนข้างมากนะครับ ใครที่พลาดโอกาสนะครับ ก็คิดว่าน่าจะ เสียโอกาสนะครับ น่าจะลองพิจารณาพลาดปีนี้ปีหน้ายังมีครับ ขอบคุณครับ